การเดินทางไปประตูมหาสมุทรเริ่มต้นจากแยกเข้าอำเภอสวี ข้ามทางรถไฟ ถึงสี่แยกไฟแดง เราจะเห็นป้ายโรงเรียนอนุบาลสวี เลี้ยวขวา ขับตรงไปผ่านปั๊มปตท ผ่านสวนมะพร้าว ตรงไปยาวๆ ก็จะเจอหมู่บ้านร้อยปี บ้านบ่อคา จะผ่านร้าน Coffee House กาแฟชื่อดังของหมู่บ้านนี้ อีกร้านหนึ่งที่ติดกันคือร้านวันวานที่นี่เบอร์เกอร์ สเต็กหมู สเต็กไก่ พร้อมอาหารตามสั่ง เจ้าของร้านโกวัตบริการส่งถึงที่หมดครับ เลยมาอีกหน่อยก็จะพบกับศาลเจ้า บุ้งเท่ากง เป็นศาลเจ้าที่ชาวบ้านแถบนี้ก่อนออกทะเล ก็จะมาขอพรกัน เป็นที่นับถือของหมู่บ้านแห่งนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในตำนานของชุมชนบ้านบ่อคา และประตูมหาสมุทรซึ่งเป็นซุ้มหินธรรมชาติขนาดใหญ่ที่เกิดจากการกัดเซาะริมทะเล กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพร ก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook